โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับพ่อก๊อฟนะครับ วันนี้เนี่ยพ่อก๊อฟจะไปที่โรงเรียนของ Ikq และเลบอนครับ วันนี้เนี่ยเขาจัดกิจกรรมวันลอยกระทง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในงานจะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ อันนี้จะไปประกวดนางนพมาศกับเขาหรือไงครับ
งานเล็กๆ ไม่ใหญ่
อ๋องานไม่ใหญ่แน่นะวิ ดูครับ
แต่คนกันเอง
เขาแต่งตัวเหมือนเขาจะไปประกวดเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในงานมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพ่อก๊อฟจะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูกันครับ ไป ดูครับ ดูเขา นี่คุณแบกอะไรมามั่งครับเนี่ย
ใช่ ขนมสายไหมกับกระทงลูก <laughs> กระทงลูกยังไม่ได้ <laughs> กระทงรูบิก
กระทง กระทงรูบิก โอ้โห
เขาจะลอยกันอยู่แล้ว กระทงเพิ่งมา อันนี้ต้องกองข้างบนเนี่ยค่ะ แน่เนาะ
คุณแนนทำอะไรครับ
อันนี้เลี้ยงขนมค่ะ อันนี้เป็นผู้ปกครองค่ะ อันนี้เราเลี้ยงขนมมีพี่คุณแม่ผู้ปกครองอะค่ะ
อ๋อ
เอาขนมมาให้น้องๆด้วยเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่คือขนมของบรรดาผู้ปกครองเอามารวมกันใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ปกครองก็เอามาร่วมกันช่วยกันค่ะคุณพ่อ
อ๋อโอเค
ชั้นไหนดีเอ่ย
เจอ อี คิว ครับ อี คิว
โอ้โห โอ้โห
สอง สาม ไอ คิว ใช่ไหม
อีคิวครับ
ไอ คิว หรืออี คิว เชิญเลยนะคะ
โอเคค่ะ อ่ะแนะนำตัวนะคะแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเอกภูมิ ชื่อเล่นชื่อคิวอยู่ป ห้าทับหนึ่งครับ
อ่าคำถามคือหากนักเรียนอยากลอยกระทงนักเรียนจะทำกระทงจากอะไรดีที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำครับ
น้ำแข็งครับ
น้ำแข็งโห นะครับน้ำแข็งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครั
เฮ้อีคิวได้รางวัลแล้ว
บอี คิวมีคำตอบที่ถูกต้องเยอะแยะมากมายเลยเนาะนะครับนักเรียนทำกระทงจากอะไรได้อีกครับนอกจากน้ำแข็ง ขนมปังโอ้ นะครับเก่งมากๆเลยนะครับไปกันต่อเลยครับเชิญครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์เป็นคนเลือกเลย
นะครับเริ่มเป็นเสี่ยงดวงแล้วนะ โอเค ต่อไปเป็นของปอ
ครับ โอเค เมื่อกี้บอกว่าไงนะ
เป็น เอฟ ซีครับ
เป็นเอฟ ซี เคยดูเหรอลูก
เคยหลายรอบนะคะหลายรอบเลยครับ
อ๋อ ดูหลายรอบ ดูบ่อยไหม
บ่อยครับ
อ้าว นี่ไก่โต้ง อันนี้เพื่อนของ อี คิว นะครับ
ดูครับดูทุกวันครับ
ดูทุกวันเลยนะ
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ พี่ภูมิ วันนี้พี่ภูมิยังไง
อันนี้เลบอนเพิ่งเพิ่งมา
เฮ้ย
เมื่อกี้ไปต่อแถวอยู่
ใครเนี่ย เลบอน
เฮ้ยพี่ครับพี่
สวัสดีครับ โอเคยังไงวันนี้แต่งตัว
อืม
คุณแต่งตัวไปอ๋อแต่งตัวแบบนี้ต้องไปงานฮาโลวีนแน่เลยใช่ไหม
สมยศมากเลย
ใช่ครับผีโคตรน่ากลัว
อุ้ย
บอกไม่ใช่งานอะไรวันนี้
เออไป
งานวันปีใหม่
อ๋อปีใหม่
อุ้ย ไม่ใช่
งานวันลอยกระทง
งานลอยกระทง
อ๋อโอเค โอเคครับแล้ววันนี้เขามีจัดอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพา
มีซุ้มอาหารแล้วก็มีซุ้ม
เล่นเกม
ของเล่นต่างๆไปเลย
โอเคไล่คิวเขาไปไหนเนี่ยหรือว่าเขาไปอยู่กับสาวๆ
นู่นไปไปเอาขนมมาอยู่เพื่อนอยู่
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
กินขนมนั่งเดี่ยวๆอยู่
เขาไป ไปไปหาเขากันปะเซอร์ไพรส์
เอ้า มาอ่ะ
<laughs> มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
เห็นตอนที่คิวออกไปรับรางวัลด้วยสวัสดีครับพี่แทน
สวัสดีครับ
อยู่ปออะไรครับปีนี้
ปหกครับ
ปหก โอ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้คิวยืนข้างพี่แทนดิ ดูครับปหกครับโอ้โห อันนี้พี่แทนกับอีคิวครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูในงานกันไหม
ไอ
แต่คนเยอะเราจะฝ่าไปได้ไหมลูก
ต้องคานไหมครับ
ได้ครับต้องต้องต้องบินไป
อ๋อ อ๋อคือทุกวันนี้จะมีคนมาให้แก้รูบิก
ทุกวันเลยครับทุกเที่ยงเลยด้วย
แล้วก็มีคนมาขอเล่นรูบิก
อ๋อเขาจะมาให้เราแก้รูบิก
ใช่ก็เล่นกับน้องทุกวันแหละ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
คนขอแบบจับรูบิก
อันนี้เป็นแผนกเสบียงนะ
อ่า
ของกินไม่เคยขาดเลยคนนี้
บนบอกเลยอยู่กับเขา
ยกมือขึ้น
อยู่กับเขายังไง
อยู่อยู่กับเขาอิ่มทุกมื้อจุกไม่ซ้ำ
อ่า
จุกนะจุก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 
อ่าจุกจุกได้จุกจุก
โอเคอันนี้คือแก๊ง
แต่ขนาดตัวยังต่างกันที่เป็นนัก
ทำไมรู้สึกเหมือน
อันนี้ชื่ออะไรครับ
โอมเพียง
โอมเพียงโอ้ยชื่อคนนี้น่าจะสมหวังทุกอย่าง
เฮ้ยอันนี้มันโดนแกะพี่
เห็นอะไรนะ
อันนี้มันโดนแกะไปไหน
เพชร ฝ่าเท้าใหม่
ได้แล้วครับนี่
โอเคแก้ให้น้องแล้วใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับชื่อน้องอะไรนะ
ตินครับ
ตินนะ
น้องตินโอเคครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพีทครับ
ชื่อน้องพีทนะครับ โอเคป้าย
ตอนนี้พ่อพี่คิวอยู่ตรงนี้ผมเห็นพ่อพี่ด้วยผมเห็นพี่ผมเห็นพ่อด้วย
เลโก
โอเคครับผมเดี๋ยวให้
เฮ้ยทุกคนหน้าคุ้นๆน่ะ
คุณคุ้นด้วย
คุ้นมากด้วย
เขาแต่งตัวเหมือนเขามาประกวดอะไรเลยคิว
น้ำหยิบได้เลยนะคะ น้ำแดงเป๊ปซี่ฟรีค่ะ
ฟรีเหรอครับ อ๋อโอเค
คุณผู้ปกครองเอามาค่ะ
เอาลูกหยิบเลยหยิบได้เลย
โอเคนี่ครับ น้ำฟรีแจกครับใจดีมากเลย
แม่คุณแม่คุณพ่อเอามาค่ะ
ฮัลโหลแม่แนนล่าสุดจะเป็นแม่คิวเดบอลมาขายของ
โอเคแม่มาขายของหรือว่ามาทำแจกไม่ใช่เหรอ
อันนี้ฟรี
แจกฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นไฟล์ให้
อ๋ออันนี้คือเซอร์ไพรส์
สรุป
เดี๋ยวผมพาไปกินเฟรนช์ฟราย
ผมมีเฟรนช์ฟรายด้วยเหรอ
ใช่
คุณยังไม่อิ่มอีกเหรอครับคุณแทน
ยังครับ
ไม่แปลกใจเลยทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้
บอกน้ำหนักแล้วครับแค่แปดสิบเอ็ดเองครับ
แปดสิบเอ็ดนะน้ำน้ำหนักเท่าพ่อก๊อฟเลยนะ เราเฟรนช์ฟรายฟรีครับ อ่า
อยากได้ไหมลูก อยากได้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปไปนึงออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวผมพาไปชนชนชน
มาครับ อุ้ย โอเคออกมาก่อน
อร่อยมากเลยครับแบบ
อืมอร่อยจริง
เค็ม ของผมมันกรอบนอกๆแล้วมันแบบ ไอ้นี่ข้างใน
แลกมาเท่าไหร่ครับคิว
สิบเอ็ดใบครับแล้วก็ตรงนี้ในในนี้
ฮะสิบเอ็ดใบเท่าไหร่
รวมเป็นสิบเอ็ดใบสิบใบสิบใบห้าสิบ
ห้าสิบโอเคครับไป
เดี๋ยวผมพาไปดูปลาโป่ง ปลาโป่ง
อ่าปลาโป่งครับ พี่คิวได้เล่นแล้วครับพี่คิว ดูครับดูดูครับดูครับครับ ดูท่า อะไรคิว ไม่คุ้มกับการรอ มือปืนเป้าสะอาด โอ้ คุณรอมานานคุณไม่ได้อะไรเลย รอเป็นชั่วโมงได้อะไรมา ลูกอมโอ้โห
ได้ยากกว่าที่คิด
อ้าว เฮ้ย แม่นแม่นหน่อยโต้งแม่นแม่นหน่อย ไม่ได้ต่างกันเลยครับเพื่อนกันยังไงแก๊งนี้ หิวขนมก็บอกสิหิวขนมใช่ไหม ไม่อยากได้ตุ๊กตามีเยอะแล้ว
ไม่อยากได้มันเด็กเบบีเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อโอเค
ตอนนั้นเดี๋ยวบ้าน น้องมาทางโน้นมันกลับไปแล้ว เดี๋ยวบ้านสู้สู้ เดี๋ยวบ้านสู้สู้คาดหวังในตัว
ดู
อยู่ดีๆคิว
แรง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 
คิวเอาดีๆ อันเดียวอันสุดท้ายอันเดียวอันเดียวยังดีชะตากรรมชะตากรรม
แก๊งนี้หิวลูกอมเหรอคิว
อันเดียว
มาลูกอมอย่างเดียวครับ
นี่เล่นไม้บอล อันนี้คือผมอีคิวนะมีมากราฟปังปอนบอลนะบอลนะนาย
อ๋อนี่เป็นศึกเพื่อนฝูงเลย
ไก่ต้มใช่
อ้าวเลยบอลไปไหนมา
เดินไปปลานั้นมาที่เขาต้องปลาไข่ให้ให้ให้ลงให้ลงแก้ว
อ๋อลูกปิงปองเหรอ แล้วได้รางวัลใหญ่เลยเหรอ
ใช่
โอเคครับ
ตาย
พี่คิวเล่นตั้งนานไม่ได้เลยบอลเล่นครั้งเดียวได้เลยเหรอ
ใช่
พร้อมไหมสาวๆ พร้อมคิดว่าเราจะชนะหรือจะแพ้ โอ้พร้อมเพรียงกันมากเลย
แน่นอน
แพ้อ่ะชื่ออะไรกันบ้างอ่ะ
ชื่อทัพทิมค่ะ
ทัพทีม
ชื่อดีน่า
นีน่า
แองจี้ค่ะ
ไอวี่
แอนจี้
อ๋อแองจี้โอเคคนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเนี่ย
คิ ม
มีน โอเค หัวหน้าทีมเพื่อนหญิงพลังหญิงของเรา
ตื่นเต้นอะ
ใครใครเป็นหัวหน้าทีมทีนี้ ทักทีมนะโอเค
แต่ว่าตอนนี้เป็นคนมากเลยนะ
เพื่อนหญิงพลังหญิงเจอทีมนี้
ไม่กลัวครับ
ไม่ออมมือให้เขาเลยเหรอ
แต่พี่สองคนนี้ไม่เกี่ยวนะ
อ่าไม่เกี่ยวครับ อันนี้เป็นขาโจชื่ออะไรนะ
กัดครับ
ฮะ
กัดครับ
กัสโอเคครับตอนนี้มีผู้หญิงเหลืออยู่แล้วก็ผู้ชายเราจะจัดการผู้ชายก่อนหรือหรือจัดการผู้หญิงก่อน
ยังนะยังไงแผน
เราจะเหยียบลูกโป่งผู้หญิงหรือเหยียบผู้ชายก่อนดี
เหยียบผู้ชาย ไม่ถึง ผู้ชายครับ
อ๋อช่วยผู้หญิงไว้เหรอ
อืม
เออ
มามาจะเริ่มแล้วว่า
โอ้โหเลบอนทำไมลูกใหญ่อย่างนี้ โอ้ตายคนแรกเลยเนี่ยทำไมลูกใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้โหเดินเขาดวงภูมิลูกน้อยหนึ่ง เลบอนลูกใหญ่มากครับเชียร์ สีเขียว สีเขียวระวังระวังระวัง อีคิวอยู่อีคิวอยู่คนเดียวครับไม่เอาหาใครครับ เอาเลยบอลครับ อีคิว เลยบอลโจมเตี้ยมครับ เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
พี่คิวสู้สู้ สู้ตายไว้ตายสู้สู้พี่ไก่ต้น
อ้าวอีคิวโดนผู้หญิงฆ่าตายแล้ว
พี่คิวแตกแล้ว
อีคิวไปก่อนเพื่อนเลยครับ อีคิวไปก่อนเพื่อนเลยสงสัยรีบกลับบ้าน
พี่
โอ้เลบอนโดนเหยียบแล้ว โอเคโดนเหยียบเลย มีการจับมือเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาครับบังหน้าหลังไว้โอ้ฉลาดมากครับทีมหญิง
พี่ดีน่าเข้ามาเดี๋ยว
ดูครับจับมือไว้ดูครับ เขามาเป็นทีมครับคนนี้ อ้าวไปแล้วโอไก่โต้งกับ ไก่โต้งมากาตายพร้อมกันเลยยังไงครับเจอผู้หญิงเก็บ
คือแบบ ผู้หญิงเอาผู้หญิงก่อนต้องเอาผู้หญิงก่อนคือจะเราวางแผนกันว่าจะเอาผู้หญิงก่อนแต่ผมกลัวพี่กัสไงพี่กัสคือเขาเหลี่ยมที่เขาอยู่ข้างหลังผมอ่ะ
โดนผู้หญิงฆ่า อ๋อมีตัวบอสเหรอ
ใช่ใช่
เจอตัว
กัสเป็นคนเหลี่ยมของเหลี่ยมของเหลี่ยม
เป็นเหลี่ยม อ๋อโดนโดนกัดหลอกแล้วเราก็เลยโดนผู้หญิงฆ่า
เขาบอกว่าเฮ้ยคิ้วลูกบอลเขาบอกว่าคิ้วลูกบอลจะหลุดผมผมเขาบอกคิ้วลูกบอลจะหลุดผมก็เลยดูอย่างนี้ผู้หญิงมา
อ๋อเขาหลอกเรา
ใช่แล้วเท้าผู้หญิงเหยียบเท้าผมปากโอ้โห
โอ้
กี้พี่กัดฆ่าผมมันเก่งเฉพาะหนูดี
กัดเก่งเหรอเดี๋ยวไปดูดิว่ากัดได้ที่เท่าไหร่โอเค กองเชียร์ครับกองเชียร์ หมดเวลาครับ โอเค
ผมเหยียบพุงแตกครับ
อ๋อโอเคครับ เป็นยังไงเมื่อกี้
เหนื่อยมาก
เมื่อกี้เขามีคนบอกว่าคุณเหลี่ยมคือ คุณแกล้งทำเป็นแบบอยู่ข้างแต่ผู้ชายแล้วคุณเก็บเรียบเลยเหรอ
ครับ
มันเป็นมันเป็น
มันเป็นเทคนิคครับ
เป็นเทคนิคเลยได้แชมป์มาได้อะไรมาครับ
ได้ขนมครับ
เขาเขายังไงเขาฆ่าทุกคนเลยอ่ะ
ขี้โกเขาแข็งแกร่งมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าจะอยู่ข้างเดียวผู้ชายแล้วเขาก็เหยียบกันเองเลย
ผู้หญิงแข็งแกร่งแข็งแกร่งมากเลยอ่ะ
อีคิวกับไก่โต้งนี่โดนผู้หญิงเก็บหมดเลย โอเคเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกไหมวันนี้
สนุกมากเลยครับ คือแบบปวดปวดขาปวดเข่าได้แผลมาด้วย
โอ้โหแล้วชอบปั๊บแล้วเหยียบโป่งมากเลยอ่ะ
ชอบเหยียบโป่ง
ใช่ชอบที่สุดแล้วในงานเพราะอันอื่นคือ
ชอบที่คุณตายคนแรกๆตลอดเลยนะ
ไม่แต่ว่าผมก็ยัง
ผู้หญิงค่ะ
เออ
หรือว่ายอมให้ผู้หญิง
ไม่คือผมยอมคนนั้นผมผมโดนเด็กเหลี่ยมผมโดนเด็ก
ใส่แว่นด้วย
เอ๊หรือว่าเขามี something กันไหม
เขามีมีมีหมายถึงคนนี้สองคนนี้
โอเคครับวันนี้ก็เป็นคลิปพาดูกิจกรรมที่โรงเรียน Ikq LeBron แล้วก็เพื่อนๆนะครับ
ใช่
โอเคสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนแล้วเพื่อนๆไปลอยกระทงกันที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วย
นะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปงานลอยกระทงที่หมู่บ้านเราต่อเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวลืมลืมกันหรือเปล่า
อ่ายังไง
ทุกคนต้องกด
ยังไง
subscribe
เออ
กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วย
ใช่ใช่เฮ้ยคลิปนี้เขาตัวนำเลยเนี่ย
โอเคครับ
อยู่แล้วอ่ะ
บ๊ายบาย
โอเค